ส่องราคาชุดลิซ่าในรอบ sound check ราคาชุดเท่านี้เอง นี่แค่รอบซ้อมนะ สำหรับลุคเสื้อผ้าแต่งตัวสบายของลิสในรอบ Sound Check The Show มาเดาราคากันนะว่าเท่าไหร่กัน มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนบ้าง อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ไอ จี จาก Lisa Closet นะครับที่ไปสืบสอราคาเสื้อผ้าของใน The Show รอบ Sound Check มาให้พวกเรารู้กันนะ แค่ชุดแต่งตัวแบบนี้สบายๆเนี่ยปาไปเกือบครึ่งล้านแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะว่ามันมีราคาเท่าไหร่กันนะ เสื้อสเวตเตอร์ที่ลิซ่าใส่นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง ก็เป็นของแบรนด์อาร์มานี่นะ แล้วถัดมาจะเป็นสร้อยคอที่ลิซ่าใส่ราคาแพงที่สุดเลยนะ เขาไม่ได้ระบุแบรนด์มานะว่าราคาเท่าไหร่ แต่เขาตีราคาคร่าวๆมาว่าอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะ ส่วนถัดมานะครับก็เป็นกางเกงยีนที่ลิซ่าใส่นั่นเอง ดูแบบสบายๆแบบนี้แต่ราคาไม่สบายเลยนะ ก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะ ส่วนรองเท้านะครับก็จะเป็น sneaker แบบนี้นะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ และแหวนนะ แหวนก็มีมูลค่าไม่น้อยไปกว่าสร้อยคอเลยนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะ และแหวนวงที่สองที่ลิซ่าใส่นะใน The Show รอบซ้อมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะครับ รวมสนนราคานะเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะ ราคานี้ก็เอาไปดาวน์รถมือหนึ่งจากศูนย์ได้เลยนะจ๊ะ รอบจริง The Show พรุ่งนี้ชุดจะอลังการงานสร้างขนาดไหนคงไม่ต้องบอกนะ ส่วนราคาชุดไม่ต้องพูดนะ เพราะ วาย จี เขาทุ่มไม่อั้นอยู่แล้วเรื่อง costume ขนาดแค่ เอ็ม วี teaser ของโรเซ่ วาย จี ยังบอกเองเลยนะ หมดไปเยอะเพื่องานที่ดีที่สุด ส่วน production ก็อลังการนะ costume จัดเต็ม จะได้เห็นเต็มๆพรุ่งนี้แน่นอนมากกว่ารอบ sound check บางคนนะคิดว่ารอบ sound check วันนี้จะได้เห็นโซโล่ของโรเซ่นะ แอบเสียดายนะว่ายังไม่เห็นนะ วาย จี ยังไม่ปล่อยออกมา ยังไงพรุ่งนี้นะครับโซโล่โรเซ่มาแน่นอนได้เห็นกันนะ แต่ก็มี spoil นิดๆนะว่าพี่ซูมาบอกว่าโรเซ่เนี่ยจะมาในลุคแบบเซ็กซี่ขยี้ใจเลยทีเดียวนะ บน stage พรุ่งนี้ให้ชาว Blink เตรียมยาดมไว้ด้วยนะจ๊ะ คงจะได้เห็นพร้อมกันพรุ่งนี้นะ และจะได้เห็นโรเซ่เนี่ยเปลี่ยนถึง หกถึงสิบ ชุดเลยทีเดียวนะ ในเวทีคอนเสิร์ต The Show นะครับพรุ่งนี้ และเวทีเนี่ยก็จะมี สาม ธีมด้วยกันนะครับ แล้วจะเปลี่ยน สิบ ฉากนะ ก็ประมาณนะคร่าวๆประมาณนี้นะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่แว่วๆมาทั้งหมดนะ แอดก็มาบอกกันนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน